รถ Alphard สามสิบ กับ สี่สิบ ควรจะซื้อแบบไหนดีกว่ากันไม่เกี่ยวเรื่องงบประมาณ ก็จริงๆ ถ้าเรามองเนี่ย คือรุ่นใหม่มันก็ดีกว่าดีไซน์เทคโนโลยีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับถ้าไม่เกี่ยวเรื่องงบประมาณผมก็ซื้อตัวใหม่อะครับผมเพราะมันดูใหม่กว่าครับอ่าแต่ตัว สามสิบถามว่าดีไหมก็ดี ดีตรงอะไรอะไหล่เยอะแล้ว maintenance ง่าย เรื่องปัญหาจุกจิก น่าจะจบแล้ว เพราะมันมีหลายเวอร์ชันหลายแบบไปแล้ว ก็มีการพัฒนาค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่เนาะเพราะหลายคนก็อาจจะไม่ชอบดีไซน์ตัว สี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ในส่วนของผมผมถือว่าก็โอเคมันรุ่นใหม่กว่ายังไง <laughs> มันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วครับ แต่บางอย่างก็หายไปนะ มือจับตรงราวมือจับตรงคนขับก็หายซันรูฟด้านหน้า หรือมูนรูฟด้านหน้าก็ไม่มีนะครับพูดง่ายๆคือจะเน้นความสะดวกสบายสำหรับคนนั่งข้างหลัง แต่อย่างของคนนั่งข้างหน้า จากที่มีเบาะพักเท้า มีเบาะพักเท้าตรงคนนั่งฝั่งข้างคนขับก็ไม่มีแล้ว เกี่ยวเรื่องของออปชั่นที่ควรจะมีแต่ก็ไม่ได้ใส่มาให้ตัดออกไปนะครับ แต่ถ้าเรื่องของความล้ำสมัยผมชอบ Head Up Display ที่ที่ที่เขามีมาให้เลยเนาะแล้วก็เรื่องของระบบความปลอดภัยในเรื่องของการเบรกอะไรเงี้ย หรือกล้องที่มุมมองดีกว่าเดิมนะครับอ่า